สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อ่า
เมื่อนี้กะ
นี่ก็ มาพบกับสองบ๊อบบี้คือเก่าเนาะแม่นดอก <laughs> เรื่องบ๊อบบี้สิพาพี่น้องมากิ ตำบักหุ่งเนาะ
ตำข้าวปุ้น
เออตำกระปุน เพราะว่าพริกสำนีปี
พอแล้ว
เอาเผ็ดๆแต่มันยำเผ็ดเด้ม เฮาสิตำกินสมเนาะ ยำเผ็ด
เผ็ดหลายเดี๋ยวอันนี้
ฮะ
เผ็ดหลายเดี๋ยวสิเจ็บกระเพาะ
<laughs> บ่อยากให้มันดัง เพราะ แบบนี้ ปรุงกันเลยเนาะ
ของเด้อของนิ้วไปใช้ท้อง
บอกอยาก ไปแล้วครับ
น้องน้องนิวเพิ่นไปนะขาม
เอ้าบางเฮียนตอนเพลนะวันนี้
เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นอันนั้นแม่เพิ่น
โอ้กินของเฮียน
ถือข้าวไปกินอยู่พุ่น
โอ้ อืม
ไปแดกงาเขาเองเนาะ
ปลาแดกงาบ๊อบบี้
เออตาเอาไปรำให้ผู้บ่าวกินเพิ่นวะ ได้นะ เอาเอาตอนอยู่บ่ปี
เออเอาตอนน้ำก็ได้แล้วแต่บ่เอาตอนก็ได้
เขาบ่มักเด้อบ่อันนี้ตอน
สีไม่ได้สีกินสีกิน
เปิดเปิดปลาแดกได้ยินเสียงแม่นวัดเนาะ
เฮาบ่ได้ตอนรับเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มาไว้แท้นะ
แขกบ่ได้บ่ได้รับเลย
ปีจะมากินมักเล่นอยู่บ่
<laughs> มักอยู่แต่ว่าใส่หน่อยหนึงก็ได้
โอ้เขาบ่มัก มักแค่มันข้อยมักแบบใดนะขอแต่บ่มีอิหยังก็อย่างขอแต่มันนัวในปาก อิหยังภูเขา
เอ๊ะ
แนบอิหยัง
เอ๊ะ
นอนก็ต้อง
น้ำตาลบ่
โอ้ธรรมดาแท้ เป็นนัวอยู่ค่ะ
โอ้ <laughs> เป็นว่าอ้าย เอฟ ซี ฟังไทยแล้วฝากมาให้ตอนนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อที่
อ้ายที่เราอยู่จังหวัดอุบลเด้เราซื้ออ้ายต่อ ฝากเป็นเนาะถุงนี้มาให้ถุงบักใหญ่มัน กับมวยเป็นเท่าไรถุงผู้ว่าเราตอนเราฟังมาจำบ่ได้
<laughs> มะ แม่นเท่าไรถุง
แล้วเห็นบ๊อบบี้มากินเป็นเนาะ
บ่จักเป็นนัวบ่จักน้ำตาลเนาะข้อยมักกินเนาะ
เป็นนัวกับน้ำตาล
อิหยังก็มักไปเบิด แม่นเน่าดอกบ่ บักนาว นัวในเน่าดอก
ที่จริงบ่ต้องใส่หลายก็ได้ใส่มะขามหลายๆ
บักขามบ่ใส่นะบ่ใส่
อืมมะขามแซ่บกว่าบักนาวอีก
มักไผมักมันซะ
บักนาวมันมันเหิงเด้มันสิเน่า
นี่แหละคนมันสิได้ตามคนละโคกค่อยเว้ากันแนวนี้แหละ
<laughs>
บักนาวแต่ว่าติ
ใส่แล้วบ่มะขาม
บักขามใส่จักใส่ทองนึงอยู่
เละมันโปกไหว
ใส่สองขอ
อืม
พอ อืม มากะกระปุ่นนี่บ่อันนี้บ่พี่
บ่อันนี้ก็ได้ แซ่บแล้วบ่
อืม ไม่ได้แต่ผสมเอามาค้ามาอีกไปหลายหนึ่งซ้ำ
เอามาค้ามีอีกบ่ล่ะ
ไอ้กำหนึ่ง
ไปมักร้านได้ค่ะก็ยืดข่อยอยากจะบ่กินน้ำค่ะ
เขามักกินส้มๆหน่อยหนึง อุ้ยเห็นได้มีบักหน้าเลยท้องเบาก็ได้ท้อง
โอ้
เอามาโดดหน่อยหนึง
เงินมึงเหรอเงินใหญ่เนาะ
อืม
เฮียนวิซ่าอิหยังท้องมื้อนี้ท้อง
อืม
แทนพิซซ่า เดี๋ยวตัว
วิชาดอกกำตัวบ่น้ำมึงกองน้ำแล้วก็ อ่าอยู่ปอไรเกาะ บอกเอฟ
อยู่ปสี่
ซี แน่ ปีหน้าก็ปหาไว้อันนี้เฮ้ย
เป็นหนาปหาเนาะ
เขียนชื่อตัวเองเป็นอยู่ว่าปสี่
คอยเป็นอะไร
บ่ค่อยเป็นโอ้ยเบาโอ้โหหอดใจอายหอดหันเนาะดุ
บ่อยากเป็น
บ่อันนั้นบ่พี่
ใส่ข้าวปุ้นด้วยบ่บ่
เออ บ่อันนั้นบ่
ว่าอิหยัง
บ่ใส่บ่ใส่น้ำดอกเนาะ
บ่ใส่น้ำก็ได้
ใส่น้ำปลาแดกอะมันก็อันนั้นแบบว่าอย่ามันแข็ง
ใส่ข้าวปุ้น อืม
ซื้อหาพันมาได้กับปุ่น คิดอยากตำกับปุ่นยามเพ
ประมาณ สิบหกบาท
หาพันบ่
เออ
โอ้เงินเงินมันขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เอาล่ะ
เงินเงินลาวมันอ่อนมันเงินมันขึ้น
เงินบาทมันขึ้นเนาะ
เลย ที่ปีใหม่เคยไปซื้อของในตลาดเนาะมี เอฟ ซี ฝั่งไทยคอมเมนต์ว่า ของถูก
ไผว่าของถืออยู่แล้ว
ของมันบ่ได้ถูกเดะเนาะ
เงินเงินดาวมันอ่อนค่าเงินเงินไทยมันแข็งค่าเนาะ
เงินลาวมันอ่อนเนาะ อย่างเช่นว่า อ่า ซื้อผักเนาะบ่แม่นว่าซื้อผักซื้ออิหยังซื้ออิหยังก็แล้วแต่เนาะมันอันนี้
ไปซื้อ
ถ้าถ้าไปเปรียบใส่เงินไทยหั้นมันมันฟังคือน้อยเนาะที่จริงอะเงินลาวมันอ่อน
ไปซื้ออิหยังคือกันเนาะ อยู่ตลาด ไม่ไม่ได้เงินบาทขึ้นเพิ่นก็ว่าเงินบาทขึ้นดู เงินบาทขึ้นแล้วก็อันนั้นเนาะ
อืม
แล้วก็บัดเงินบาทลงกลับไปซื้อก็ยังบ่ได้ลงได้ของ
ขึ้นคือเก่าบ่
อืมตามเก่า
บางเทื่อของที่บ่ได้นำเข้าจากไทยก็ก็แพง
ก็ก็แพงก็เพิ่นว่าเงินบาทแพงมันก็ว่าแพงนะ
อืม
แบบแบบธรรมดา
<laughs> ลืมบอกให้มึงแบ่งให้มึงท้องดื้อ
ฮะ
<laughs> ท้องดื้อกินเผ็ดได้บ่ท้อง
กินเผ็ด
บ่ค่อยได้บ่ค่อยบ่ค่อยได้
บ่ค่อยได้
กินสองสามเทื่อกินข้าว
โอ้ <coughs> กูก็ดื้อ ดื้อบ่เป็นหยังดอกกินเผ็ดนี่แหละเด็กน้อยมันจังแข็งแรงว่าบ่บ่ไปกินของกินเผ็ด
กินเลยท้องบ่เป็นหยัง
อืมนะแอบกินแต่ว่าใหญ่สิบเอ็ด สิบสองปีเลย
ออกจากสิบเอ็ดสิบสองสิบปี
บางนี้มันกินได้เซยได้ตำตำข้าวปุ้นเพิ่น
สิบปีแต่ปีกายพู้นเนาะ
ไปยักกับเพื่อนกับสิบเอ็ด แอบบ่
แอบได้เปลี่ยน ซิแมว
มันค่อยเสีย
ได้อะไรเงี้ยนะ
น้ำปลา
ใช้ปลาแดกก็ได้ติ
บ่มันปลาแดกมันแบบว่าอันนี้นะใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกมันบ่อยากแซ่บ
อ้าว
ใส่หลายมันก็นัวคือเก่าปลาแดกมันแบบว่ามันบ่มีความเค็ม
เนี่ยปลาแดกปลาแดกอันนี้
หืมมันสิใส่น้ำปลา
มันเป็นเสียดี
อิหยังก็พวกเขา
เบิ่งแรกเบิ่งแรกมันเป็นเสีย
กินได้เลยมันบ่เผ็ดเผ็ดหน่อยเดียว
คิดดู
อืม มันนี่มันกินได้ได้อ
น้องนิวกินไหนได้เด้อไป ไปกินอยู่เนาะ
แล้วก็ซื้อ
ไปเลยละ
บ้าบ่พอ
เอาก็ได้
ไปเลยเถอะ
ล้างแล้วบ่ดอก
ล้างเลย อ่ะ อ่ะ เปิดน้ำมันเลย
กินหน่อยละกินเถอะ
เมื่อวาน
คอยจะอยากออกก้นหมูยก
โถมเด้อ
เป็นหยังเผ็ดบ่
หน่อยสิถ้าเป็นเพชรคอยจัดอันนี้จัดเขา
กินกินตำข้าวปุ้น
ลูก ฮะ ตามมาพูด
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินตำข้าวปุ้นเด้อ
มาเริ่มพี่น้อง
มาเด้อ
พ่อแม่พี่น้อง
อย่าบ้านเบิร์ดนะดอกก็กินมาไร
สิกินใส่นี่
กินใส่ผักบ่เถอะ
ก็คือสักพัก
เด้อเดี๋ยว
มันยังไม่อยากเผ็ด
อุ้ย อย่า
ใช่ไหมพี่เก็บเอา เก็บทิม
เก็บทิป
กินจะครับไหนจะมา สูบ
ใคร
อันเนี้ย
ต้องเดินนี่บ่ ถ้าได้กินซ้ำ
คำเดียว คำเดียวไป
อืม ฮะกับคำเดียวอะฮะ
ใช่ปะ
อืม
แต่ว่าท้อง
กินไม่เป็น
กินคือกันมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินตำข้าวปุ้นเด้อ
ว่าอาจารย์นี่ดิ
ว่าคอยบ่ อืม
กินมากก็ได้เพราะจงสลัดเรียนสื่อตัวเองไงไป
เผ็ดเกิน จักบาทพี่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นเห็นเบอร์สุกคนว่าให้กิน เบียนทางนั้น
ให้ตังโกะที่ว่าเปียว จะเรียนนำกัน
สิเป็นยังคะน้องกองนี้นะ
เอาไปไปเถอะ
ไป ไปดำหมดอ่ะ
เอาไปไม่ก็ เอาปะครับ
เพียงไรห้อง
ว้าว
อืม
แซ่บไปดีแหละ
แบบเนาะ
ไม่มีใครมากินเนาะ
มันหนักเผ็ดเนาะ
อืม มันช่วง ให้สิกินน้องมัน
สองคน
บ้านน่ะคือประมาณ
ก็ใครเฮ็ดแบบว่าจัก
อ่ะ
เผ็ดเนาะ
อืม แบบก็พักสู้ได้พักอ่ะ อืม
ผักกาดขาวว่ะ
อืม เริ่มอีจันปะ
อืมเออดีจันมาไป
เริ่มกันกัน
อืม เห็นอยู่ว่าท้อง
โดย
ตากล่องมือใหม่เนาะเห็นเห็นหน้าเอื้อยนำเด้อ
โดย
เดี๋ยวมึงเห็นยัง
กินได้ไหม
มาพี่ เอ้ากูว่ามันเป็นหยัง
ถ้ากูเอามันกินได้กูก็
อืม
มันกินกูก็เอามาอัน
อืม กินกับผักสลัด ท้องเดือกินคำหนึ่งไปใหญ่นะท้องเดือ เผ็ดว่าท้อง
โดย
แต่อีตนลืมเอาข้าวปุ้นตัวบ่ทันได้ตำไว้ อืม กินขนมแทนเอาไหม
ไป
เออออกเคยหูเมื่อกัน
อืม ท้องเดือกินคำเดียวจนจนเศร้ากินเลยเผ็ดบ่บอก
อืม
ต้องเอืออยู่อ่ะ ไม่หนาน้ำ
เอ็น อืม
ผักสลัดเดิมแก่เนาะ เดิมเดิมมันสิคมนะ
ว่าว่าเก็บก็
ฮะ
ช่วยหน่อย
อืม เออพ่อพี่น้อง
มันไม่หนัก
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เอาโตไปเอาหนักวะ
มันเผ็ดเนาะ อืม
ลูกค้าจะไปก้นน้ำเย็นบอก
กดกด เปิดน้ำเย็นทำบ่
ไปบ่ายอยู่บ่ล่ะ
เปิดเปิดแต่เช้าปู มันเปิดเบิ่งเขามาขอขอกินน้ำ ขอพูดมากินน้ำ
โอ้เอาคือบ่ถือน้ำไปกินโรงเรียน
เจ้าเขาจะถือ
กระปุกน้ำเขาก็มีให้เอา
กระปุกใหญ่เหรอ
อืม
เดี๋ยวเขาบ่มากระปุกใหญ่เขามากระปุกแป๊บสีหน่อย
ถือไปโลดถือไปได้หลาย ถือไปกระปุกใหญ่โลด
ขอโต ขอโตได้มากินน้ำขอขอขอโตกับอันนั้น
เผ็ดบ่บอก
อืม
กินน้ำ นี่ท้องถือไปกินโรงเรียนถือกระปุกสำเร็จโดดไป
ยันหมูคอเนาะ
ถ้าไม่ได้หมูคอก็ให้กินอยู่แต่ว่าบอกเขาว่าเทื่อหน้าถือมาเองเด้อบอกเขา
หนัก โอ้
เรื่องหมูกระดักกิน
คือจังจะเป็นอ้ายอ้ายใหญ่หมู่อยู่ในโรงเรียน มีคนกะละกินเซยบ่
หมูเนี่ย
โอ้บอกหมู่ที่โตก็ถือมา ถือมา เพราะมันหนักนะ ถือไปคู่มือเด้อท้องเด้อเด้อ
เลย
ต้องกินน้ำได้แต่ละมื้อ
บ่มันสิอดว่ะ
อืม ทำอด
ไม่มีคลิปลงมา
พอแล้วท้องแล้วกูไปถ่ายต้องไปถ่าย แล้วกูไปถ่าย กินบ่เบิดเนาะพี่น้องเผ็ดหลาย เผ็ดบ่บ๊อบ
แม่น เฮ็ดได้
เปลี่ยนใหญ่บองกินตอนทำอีกินอยู่เตียงมุ้ยไผกินน้ำก็เลยเอามากินอยู่พี่ก็ อยู่กินอยู่นี่ได้มันแสบบรรยากาศมันเงียบนะ มันแจ้งเนี่ย
บ่แม่นย้านไปกินนั่นหรอกเนาะ
อืม
อือเอา มันจั่งแซ่บกินอยู่แล้วก็ อันแบบ เรา กินอันนี้เนาะกินตำข้าวปุ้นก็
ลองย่อขึ้นมาลองมาดู เอาลง
สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมบ๊อบบี้เด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า